สำนักงานกสทช.จัดงานสัมมนากิจการสื่อสารดิจิทัลประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด Future of Communications: a dynamic shift through AI อนาคตของการสื่อสารขับเคลื่อนด้วย AI นำเสนอเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และแง่มุมการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล สู่การพัฒนากิจการโทรคมนาคม และการสื่อสารของประเทศอย่างยั่งยืนภายในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ คลินิกนายแพทย์สรณ บุญใบชัยพฤกษ์ ประธานกสทช.เป็นประธานในพิธี โดยมีผู้สนใจเข้าร่วมงานจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และสถาบันการศึกษาจำนวนมาก โดยงานสัมมนาครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเวทีที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีสื่อสารดิจิทัล แต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมสื่อในประเทศไทย ที่กำลังเดินหน้าสู่ยุค AI และการสื่อสารอัจฉริยะอย่างเต็มรูปแบบ จากการถ่ายทอดเรื่องราวของวารสารกิจการสื่อสารดิจิทัลตลอด 9 ปีที่ผ่านมา ผู้เข้าร่วมได้เห็นภาพการเติบโตของสื่อที่เคลื่อนไปพร้อมกับเทคโนโลยี และการปรับตัวสู่อนาคตที่เนื้อหาและปัญญาประดิษฐ์จะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด เนื้อหาสัมมนาในแต่ละช่วง อย่างเปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับการใช้ AI ในการสร้างสรรค์เนื้อหาภาพและเสียง การบริหารจัดการข้อมูล เพื่อการตัดสินใจในเชิงกลยุทธ์ และการออกแบบเนื้อหาดิจิทัล ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ โดยเน้นความเข้าใจในกฎหมาย ความคิดสร้างสรรค์ และการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมค่ะ